เครื่องนี้นะครับ เปิดไม่ติดครับ ลูกค้าเอามาให้เช็คก็คือสาเหตุนะครับ เกิดจากเมนบอร์ดมีปัญหานะครับ ตัวเก่า นี่ตัวเก่าครับ นั่งทำที่พื้นเลย เพราะว่าแกะไปแกะมาแล้วพวกน็อตเนิร์ดมันชอบหายนะครับ ก็นั่งทำที่พื้นเลย อ่ะ เมนบอร์ดนะครับ มีปัญหาเปลี่ยนปุ๊บใช้งานได้ปั๊บนะครับผมนี่เครื่องนี้ อืมลกๆหน่อยนะครับตัวที อ่า แบบเรียวๆนะครับผมเรียวๆเลย นี่ครับ แค่เปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วก็ใส่ทุกอย่างคืนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ นี่พวกฝุ่นต่างๆนะครับ ตอนแรกนี่คือกลางกว่านี้อีก แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเก็บงานทีหลังมันจะมีเหลือนิดหน่อยนะครับพวกนี้ เก็บงานนิดหน่อย อ่า ตอนนี้เครื่องเปิดติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่ อ่า เปิดคอมไม่ติดมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับ ทางร้าน PZCOM รับเช็คนะครับ รับเช็ค นะ เริ่มต้นที่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โอเค ใครสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับ